สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า วันนี้เป็นวันหยุดมาคุย เรื่อง มาแชร์ประสบการณ์เมียฝรั่งต่อเนาะพี่น้องจ้าสิมาแชร์ประสบการณ์ ก่อนสิได้มาแต่งงานกับพ่อใหญ่เนาะพี่น้องจ้า กะฉันก็เล่าเป็น เป็นตอนเป็นตอนให้ทุกคนฟังเนาะพี่น้องจ้าว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใดเนาะ คลิปนี้ก็สิ ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะพี่น้องจ๋าฉันบ่ได้เฮ็ดคลิปยาวเฮ็ดคลิปสั้นๆจ้ะ คลิปที่แล้วฉันก็เว้าถึงตอนที่ ฉันได้มาอยู่เยอรมันครั้งแรกได้ ได้บินมาอยู่เยอรมันครั้งแรกเนาะพี่น้องจ๋าว่าฉันได้มาเฮ็ดอิหยังใน ช่วงสามเดือนเนาะ ช่วงสามเดือนนี้ก็คืออย่างที่ฉันบอกฉันได้ไปโรงเรียนทุกมื้อพี่น้องจ๋าก็สิมีวันพุธเป็นวันหยุดกะโรงเรียนก็สิมันเปิดมันเก้าโมงถึง บ่ายโมงอ่ะเรียนน่ะพี่น้องจ๋า จากนั้นฉันก็ กลับมาบ้าน สามีช่วงแรกๆช่วงแรกๆที่สามีค่ะยังก็ยังเฮ็ดงานอยู่เนาะพี่น้องจ๋ากะก็บ่ได้เฮ็ดเต็มวันจ้ะก็สิมีนิดๆหน่อยๆไปเทรนลูกน้องก่อนสิออกก็สิไปเทรนผู้ผู้เขามาอยู่ใหม่น่ะพี่น้องจ๋าก็ ไปเฮ็ดก็บ่ได้เต็มวันดอกจ้ะก็ไปประมาณช่วงเช้าชั่วโมงสองชั่วโมงไปเทรน พอแกก็สิได้ เกษียณแล้วเนาะพี่น้องแกสิได้เกษียณแล้วแกก็สิไปเทรนคนที่มารับช่วงต่อแกน่ะพี่น้องจ๋า ก็ ตอน เที่ยงเที่ยงแกก็เลิกงานแกก็ไปรับฉันที่โรงเรียนกลับมาก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกพี่น้องก็มาอยู่บ้าน มอมอแมะ ก็สิมีมั่งพาไปเที่ยวหันเที่ยวนี่จ้ะพี่น้องจ๋าก็พาไป ดื่มกาแฟเนาะพี่น้องจ๋าคนอยู่นี่เขา นิยมดื่มกาแฟกันเนาะพี่น้องจ๋า ก็บ่มีหยังมากมายก็รอตากะ รอวันหยุด วันอาทิตย์ก็ได้ไปหาหมู่อยู่ หมู่คนที่แนะนำพ่อใหญ่ให้รู้จักนะพี่น้องก็ได้ไปหาหมู่แน่จ้ะในช่วงเฉพาะวันหยุดเพราะว่าวันธรรมดาเขาก็เฮ็ดงานเนาะพี่น้องจ้ะ ก็มาครั้งแรก ก็มาอยู่สามเดือน พอขากลับพี่น้อง ขากลับโชคดี พี่อ่าพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บินกลับนำพี่น้องจ้ะก็โชคดีไปก็ในการ กลับ ในการกลับก็บ่ได้ลำบาก เพราะว่าพ่อใหญ่ไปนำพ่อใหญ่ก็เราก็บอกภาษาอังกฤษได้ เราก็ จัดการให้ทุกอย่างนะพี่น้องจ้าโชคดีไปตอนที่ที่ ตอนที่ ตอนขากลับก็บ่ลำบากจ้ะก็บ่คือบินมาผู้เดียวเนาะพี่น้องจ้า ฉันมาอยู่นี่สามเดือนก็ไปเรียนหนังสือยังว่า แต่ก็บ่รู้เรื่องหยังจ้ะ บ่รู้เรื่องหยังละพอครบสามเดือนฉันก็กลับเมืองไทยพ่อใหญ่ก็กลับไปอยู่นำแต่พ่อใหญ่ก็อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งเนาะพี่น้องจ้ะอยู่นำอยู่เมืองไทย ได้ก็ แกก็ได้บินกลับไปเมืองไทยนำฉันก็ไปอยู่ ครั้งแรกไปอยู่พัทยาพี่น้องจ๋า ครั้งแรกไปอยู่พัทยา พัทยาฉันก็บ่เคยไปพี่น้อง เป็นเรื่องที่แบบ ลำบากมากกับ กับการที่ฉันอยู่พ่อใหญ่ก็บ่รู้เส้นทางพัทยา ฉันก็บ่รู้ แล้วฉันก็ สื่อสารกับพ่อใหญ่ก็รู้เรื่องมั่งบ่รู้เรื่องมั่งพี่น้อง เป็นเรื่องที่ลำบากมากเลยจ้ะ ก็ก็ได้ไปพัก อยู่ พัทยา ซอยเย็นสบายอ่ะพี่น้องจ้ะมันเป็นอพาร์ตเมนต์จ้ะอพาร์ตเมนต์นี่ก็คือหมู่ก็แนะนำมาจ้ะก็เป็นบ่ได้เป็นโรงแรมจ้ะพี่น้องก็ได้ไปพักอยู่ พัทยาเดือนหนึ่ง จาก ในช่วงแรกที่ฉันไปอยู่พัทยาพี่น้องมันเส้นทาง ซับซ้อนจั่งใดฉันบ่รู้เลยพี่น้องแบบเป็นเรื่องที่แบบ ยุ่งยากมากเลยสิไปไสมาไสก็บ่รู้พี่น้องแต่ก็ยังดียังมีอินเทอร์เน็ต search จ้ะ search ในอินเทอร์เน็ตก็ อินเทอร์เน็ตถึงเรา search ก็จริงพี่น้องแต่เราบ่รู้เส้นทางมันก็ลำบากแล้วการสื่อสารกับพ่อใหญ่ก็ลำบากพี่น้องเอ้ย ในช่วงอยู่นำกันเดือนหนึ่งก็มีการทะเลาะมีงอนกันนะพี่น้องเพราะความบ่เข้าใจเพราะความภาษาบ่ได้พร้อมพี่น้องจ้ะ ในช่วงเราอีกอย่างเราก็ใหม่มาเรียนรู้กันเนาะพี่น้องจ้ะแต่ก่อนก็ แค่ แรกๆเราก็ได้แค่มาอยู่แค่สองอาทิตย์ พูดถึงครั้งแรกที่แกมาเจอฉันฉันมาแกมาอยู่สองอาทิตย์อาทิตย์แรกฉันก็ต้องเฮ็ดงาน เฮ็ดงานโรงงานเพราะฉันยังบ่ได้ลาออกจากโรงงานเนาะพี่น้องจ้ะ ฉันบ่ได้ลาออกฉันก็ แกก็มารออยู่อาทิตย์หนึ่ง พอมาอีก อีกสองอาทิตย์มันก็เป็นสิ้นปีแล้วพี่น้องจ้ะแต่ฉันก็ลาได้ หัวหน้าใจดีให้ ลาสิบห้ามื้อพี่น้องจ้ะเพราะฉันบ่เคยลางานเลยจ้ะเป็นครั้งเป็นการลางานที่นานมาก ได้นานนะพี่น้องสิบห้ามื้อ ฉันก็เลยสิบห้านี่บวกกับปีใหม่พร้อมด้วยพี่น้องจ้ะ รวมรวมกับปีใหม่บะอาเขาเอิ้น หยุดเทศกาลปีใหม่รวมกับพักร้อนฉันนะพี่น้องทั้งหมดมันสิบห้ามื้อนะพี่น้องจ้ะ ก็ฉันจำได้ว่า อืมฉันอาจสิลาได้ประมาณสองอาทิตย์มั้งพี่น้องฉันฉันคิดจำจำบ่ได้เนาะพี่น้องจ้ะก็ช่วงนั้นรวมๆแล้วสิบห้ามื้ออะพี่น้อง จ้ะทีนี้ปัจจุบันมาอยู่เดือนหนึ่งอยู่นำกัน อยู่อยู่นำกันกับกับการเว้ากันบ่รู้เรื่องกับการใหม่ทั้งคู่กับอยู่พัทยาพี่น้อง แกสิไปไสฉันเชียฉันก็ฟังบ่เข้าใจ แล้วอีกอย่างฉันก็บ่รู้เส้นทางพี่น้องจ้ะมันก็มีการที่แบบ ผิดใจกันแน่ ทะเลาะกันมั่งอะพี่น้องจ๋าทะเลาะ ทะเลาะกัน แล้วความบ่เข้าใจ แล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อใหญ่ฉันเป็นคนประหยัดนำพี่น้องพอใหม่ๆฉันก็บ่รู้เนาะว่า ว่าเลานิสัยแบบใดเนาะพี่น้องจ๋าก็ก็มีมั่งที่ว่าบ่เข้าใจกันก็ทะเลาะกันก็ทะเลาะกันก็เกือบเกือบเปิดเกือบถอดใจแล้วพี่น้องจ๋าแต่เป็นหยังฉันต้องฮึดสู้พี่น้อง เพราะว่าฉันออกจากงานแล้ว ที่ฉันกันฮึดสู้อดทนพี่น้องจ๋าช่วงอยู่นำกันเดือนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ลำบาก แต่ฉันก็ต้องอดทนอดกลั้นเพราะว่าฉันได้ออกจากงานแล้ว ถ้าเกิดว่าฉันบ่อดทนอีหลี งานก็ออกแล้วพี่น้อง อายุตอนนั้นเนี่ยประมาณสี่สิบสองฉันจะไปเฮ็ดงานหยังล่ะพี่น้องจ๋าฉันก็เลยอดทน อันใดพอสิแบบ ให้อภัยได้หรือว่าอิหยังก็ปล่อยๆนะพี่น้องก็คือการปลดปล่อย เพราะว่าเราได้ออกจากงานแล้วเราต้องอดทนพี่น้อง